นี่เงินค่าข้าวของลือ
นี่เงินค่าขายข้าวของเราเหรอพ่อ
เงินของฉันต่างหากค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าหวานค่าไถด้วย
เงินของฉันด้วยค่าแรงคนงานค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวของฉันอีกจ่ายมาซะดีๆ
ทำไมเหลือเงินแค่นี้
ก็เพราะว่ายังทำนาแบบเดิมอยู่นะสิ
เรื่องแบบนี้จะหมดไป ถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว
หนึ่ง. ใช้เมล็ดพันธุ์ดีในอัตราที่แนะนำ สอง. เตรียมดินอย่างดี สาม. กำจัดวัชพืชทันทีหลังหว่านข้าว สี่. ใช้ปุ๋ยเคมีให้ตรงตามสูตร และเวลาในอัตราที่แนะนำ ห้า. หมั่นสำรวจศัตรูข้าวสม่ำเสมอ
ถ้าพบต้องรีบกำจัด
หก. ปรับระดับน้ำให้เหมาะสม เจ็ด. เก็บเกี่ยวข้าวหลังออกดอก สามสิบ วัน
แปด จดบันทึกทั้งรายจ่ายและรายรับสม่ำเสมอ
ถ้าพี่น้องชาวนาทำตามคำแนะนำ แปด ขั้นตอนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำให้ต้นทุนการผลิตข้าวลดลง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ และจะทำให้ผลผลิตมากขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ